ฉลอง สี่สิบสี่ ปีสวนสัตว์เปิดเขาเขียว เปิดตัวสมาชิกใหม่ ลูกสมเสร็จ สัตว์ป่าสงวนของไทยหาชมยาก นายเทวินทร์ รัตนวงศวัต ผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเปิดเผยว่า เมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมา สวนสัตว์เปิดเขาเขียว จัดงานครบรอบ สี่สิบสี่ ปี ซึ่งนับเป็นเรื่องน่ายินดีของสวนสัตว์เปิดเขาเขียว เมื่อสมเสร็จซึ่งเป็นหนึ่งในสัตว์ป่าสงวนของไทยที่ใกล้จะสูญพันธุ์ ได้ให้สมาชิกใหม่เป็นลูกสมเสร็จ เพศผู้จำนวนหนึ่งตัว ซึ่งเกิดจากพ่อแหว่งอายุ ยี่สิบสี่ ปี และแม่จมโคลนอายุ สิบสาม ปี ลูกสมเสร็จตัวล่าสุดเป็นเพศผู้เกิดเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังจากลืมตาดูโลก ลูกสมเสร็จได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดจากทีมสัตวแพทย์ เจ้าหน้าที่ของสวนสัตว์ และแม่สมเสร็จมาระยะหนึ่งแล้ว ขณะนี้มีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง เดินคลอเคลียไม่ยอมห่างจากแม่สมเสร็จ ลูกสมเสร็จในช่วงแรกจะมีลายลักษณะคล้ายแตงไทย ลายนี้จะเลือนหายไปเมื่ออายุประมาณ หก เดือน และจะผลัดสีเป็นครึ่งดำขาวแยกกันแบบชัดเจนทั้งตัว พร้อมให้กับนักท่องเที่ยวได้ชมความน่ารักของลูกสมเสร็จตัวใหม่ได้แล้ว ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปที่บริเวณสวนแสดง Forest of Asia โดยนายเทวินได้กล่าวว่า วันที่ สาม ถึงวันที่ ห้า มิถุนายน ได้จัดกิจกรรมพิเศษเฉลิมฉลองครบรอบ สี่สิบสี่ ปีสวนสัตว์เปิดเขาเขียว ได้พบกับโทมัสคอส ปาแดน ซึ่ง Like and Share เพจโปรโมชั่น สวนสัตว์เปิดเขาเขียว รับน้ำดื่ม การจำหน่ายบัตรโปรโมชั่น อาทิ บัตรสโมสรผู้รักสวนสัตว์ บัตรจักรยาน บัตรเกรสพาส และชมสัตว์ป่ายามค่ำคืนเขาเขียวไนท์ซู สำหรับผู้ที่สนใจร่วมอุปถัมภ์สัตว์ป่า สามารถโอนเงินมาได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทย เลขที่ ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ สอง สาม หก ห้า ห้า แปด ชื่อบัญชีกองทุนเพื่อหมีแพนด้า ซึ่งผู้บริจาคจะได้รับใบประกาศเกียรติคุณออนไลน์ และสามารถนำใบเสร็จไปลดหย่อนภาษีได้ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม แปด สาม หนึ่ง แปด สี่ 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 News ยี่สิบสี่ จารุสุขศรีภาพข่าว นุราชทิพย์ศรีรายงาน